วันนี้ซันจะมาปลูก Bone Blossom ที่ได้มาจากการทำ quest แล้วซันจะพยายามให้มันเป็นผลยักษ์อู้ดูสิมันใหญ่มากเลย ใครจะทำ quest ต้องมาตรงกลางนี้นะ เมื่อทำเสร็จเราต้องใช้เงินหนึ่งร้อยล้านด้วยนะซันทำผลยักษ์ได้ใหญ่ประมาณนี้ เรามาดูกันว่ามันราคาเท่าไหร่ โอ้ผลนี้มันราคา หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านเลย คลิปนี้ซันจะมาเปิดไข่ Dinosaur Egg ด้วยนะ โอ้ได้ T-Rex แล้วตัวหนึ่ง ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซันชีโร่ครับ พร้อมแล้วรับชมได้เลย ใครจะทำ quest Bone Blossom ต้องมาตรงกลางนี้นะซันทำมาหลายวันแล้ว ตอนนี้เหลือ quest เดียวซันจะทำ quest ที่ง่ายที่สุดในนี้ก็คือเก็บ five Dragon Fruit อันนี้สะกด collect เอา เพราะซันมองไม่เห็นต้น เมื่อเก็บครบแล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะว่าได้ ห้า อัน จากนั้นแล้วก็กลับไปดูที่เดิม นี่ไงกดเคลมเลย ครบแล้ว โอ้ใช้เงินอีกหนึ่งร้อยล้าน ได้ Bone Blossom มาแล้ว หลังจากนั้นเราไปปลูกกัน แต่ก่อนปลูกซันขอเพิ่มสล็อตสัตว์เลี้ยงก่อนนะเพราะมันไม่พอซันจะใช้หมาเลเวลสามสิบ มันจะเพิ่มให้กระเป๋าสัตว์เลี้ยงเราเป็นเจ็ดสิบ กด confirm แล้วก็เราก็จะได้แล้วเจ็ดสิบ ก่อนปลูกซันขอเปิดไข่ Dinosaur Egg ตรงนี้ก่อนนะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวคอยาวหรือ T-Rex หรือเปล่า โอ้ตัวแรกได้ไทรเซราทอป ตัวที่สองเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตัวใหญ่มาก เรามาดูไข่ฟองที่สามกัน เฮ้ย ได้ T-Rex โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซันได้ไงเนี่ย มันเหมือนกอซิล่าเลย ดูมันสิ ตัวบิ๊กเบิ้ม เดี๋ยวซันจะปล่อยมันลงไปในสวนแล้วเราจะไปดู skill ของมันกัน ลงไปเลยตัวแรก ปึ้ง โอ้ ฟ้าผ่าตรงนี้พอดีเลย ดวงดีมากเลย skill ของมันคือกิน mutation ไปหนึ่งอัน แล้วก็พ่นให้พืชต้นอื่นสามต้น เดี๋ยวเราไปดูตอนมันพ่นนะ มันจะมีเสียงด้วย โอ้ มันพ่นออกมาแล้ว เสียดายต้นไม้บัง ได้เวลาปลูกจริงๆแล้ว เรามาปลูกตรงนี้กันเลย ตึง
เฮ้ยซันปลูกอะไรอะลูก
ซันปลูก Bone Blossom ซันทำ quest มาได้แล้ว
อ่าอุ้ยใส่น้ำให้มันโตขึ้นเร็วเหรอ
ใช่ มันเหมือน
อุ้ยงอกขึ้นมาแล้วเหมือนนอเหมือนอะไรสักอย่างอะ
เอ้ย เหมือนเขาอะไรบอย
เอ้ยตรงแล้วตรงแล้ว
ตรงแล้วตรงแล้ว ก้านออกมาแล้วก้านงอกออกมาแล้ว
เป็นตัว V เป็นตัว Y ตัว Y
ตัว เหมือนจริง ตอนนี้ที่เขาบอกว่ามันจะมาแทน Candy Blossom เมื่อมันโตแล้วเราก็มาทำผลยักษ์กัน เราย้ายไปตรง Moon Cat นอนนะ
เฮ้ยนั่นไง ลงวางวาง
เฮ้ยนั่นไงมันนอนแล้ว มันนอนแล้ว
สปริงเกอร์สปริงเกอร์ดวนดวนเฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
ใส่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 อุ้ย
อุ้ย
ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ลุ้นเลย
ลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ยมันมาแล้วหนึ่งหนึ่งกีบมาแล้วมาแล้วใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย แบนแบนอันใหญ่ๆ
มันจะเป็นรูปทรงยังไงเนี่ย
เฮ้ย มันงอกออกมาอีกอันเล็กๆแล้ว
อืม
เรามาดูกันว่าเราจะได้ใหญ่กี่อัน
เฮ้ยมันมาอีกอันแล้วข้างบนข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้ยืนได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหยียบได้ด้วย
อันอันนี้เล็กกว่าเนาะอันที่นั่น
เหมือนออบบี้เลยอะ
เฮ้ยมีอันน้อยเลยอันน้อยเห็นเปล่า
อันจิ๋ว
อันจิ๋วเหยียบอยู่
โอ้โหเหมือนพีชเลยอ่ะ
เออ ดีเลย เดี๋ยวเราจะได้ดูราคามันเนาะ
มันเหมือนพีชเลยอ่ะ
อืม
ว่าไหม
โอเค
เฮ้ยมันงอกออกมาสอง stud แล้วสาม stud แล้ว
มันจะเป็นผลยังไงเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้
มันเหมือนวอลนัทอะไรเลยที่มันไอตัวกระรอกมันขโมยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใช่ไหม
เหมือนถั่วนะ
เหมือนในไอเอดอ่ะ ที่มันขโมยผลนั่นนะ <laughs> เหมือนเลยไหม อืม
เอ้ยงอกออกมาเยอะแล้วจะเสร็จยังเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม เฮ้ยมันมีอะไรงอกมา
เอ้ยน่า น่าจะเป็นกระดูกตามที่เขาบอกว่าเป็น Bone Blossom อ่ะ
อ๋อ โบนแปลว่ากระดูกใช่ไหม
ก็ใช่ไง
นี่ไงออกมาตรงนู้นนะตรงนู้นเห็นชัดเลย เฮ้ย อันนี้โตก่อนไง
เฮ้ย
ไอตัวผลเล็กโตก่อน
ใช่ใช่ใช่เอ้ยจิ๋ว
ดูอันน้อยดิ เฮ้ย ตรงนี้มีแสง
เดี๋ยวเราจะย้ายมันไปตรงกลางนะเผื่อมันจะโดนฟ้าผ่า
เฮ้ย เฮ้ย โตกันหมดแล้ว
เอ้ยเอ้ยใหญ่มากเดี๋ยวเราจะเอาแว่นขยายส่องนะมาดูราคามันกันเฮ้ยอันนี้ราคาร้อยห้าสิบหกล้าน
ตัน เฮ้ย โอ้ มันติดสถานะอะไรอ่ะ ช็อกเก็ตไง มันโดนฟ้าผ่า
ใช่ใช่ใช่ ขนาดอันเล็กนะเนี่ย
<laughs> โอ้โห ย้ายมาปุ๊บโดนฟ้าผ่าเลยเหรอ โคตรโชคดีอ่ะ แล้วดูอันใหญ่ดิ ดูอันใหญ่เท่าไหร่
สิบเอ็ดล้าน
สิบ อ่า สิบเอ็ดล้านก็ราคาแพงแล้วนะ สิบเอ็ดล้านเนี่ย
ถ้าติดดิสโก้นี้ก็คือตึง
อืม ดูผลกลาง สามล้าน แล้วอันมินิล่ะ
อันมินิ
อันเล็กเท่าไหร่
มันงอกออกมาได้ไงก็ไม่รู้มินิเนี่ยอันนี้สามล้าน
เออ อ่ะสามล้านนี่คืออันนี้ไง แล้วอันมินิอ่ะขอดูอันมินิสิ
ใช่ใช่ใช่ อันมินิอยู่ตรงนั้นยิงฮะ
ร้อย เอ้ย แสนกว่า แสนกว่าเอง โอเค ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ได้ทำ
จิ๋ว
มันไม่ติดผลใหญ่ นี่ แต่เนี้ยแพงเยอะ เยอะที่สุดเลย ร้อยห้าสิบหกล้าน
คนที่ทำ quest เสร็จแล้วสามารถทำ quest ต่อได้อีกหลายรอบเลย
เป็นไงบ้างล่ะครับ
ชอบคลิปนี้ของซันชีโร่ไหมครับ
ถ้าชอบอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ให้ซันชีโร่ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนด้วยจุ๊บจุ๊บ